สมจินต์ ดิสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัท EC Engineering Network นะครับ ในตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายพัฒนาวิศวกรรมนะครับ เป็นเด็กช่างนะครับ จบการศึกษามาจากปวชนะครับที่วิทยาลัยเทคนิคหาดใหญ่นะครับ แล้วก็ไปต่อวิศวกรรมเครื่องกลนะครับ ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ มีโอกาสไปเรียนต่อปริญญาโทในสาขา เทคโนโลยีพลังงานที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับ จบวิศวะมาก็เข้าทำงานที่บริษัท EC Engineering Network เลยนะครับ ในตำแหน่ง ผู้ออกแบบ ระบบปรับอากาศและระบายอากาศนะครับ ก็ทำงานอยู่ได้ประมาณสัก 2 ปีนะครับ ผมก็ได้ลาออกไปเรียนต่อนะครับ ไปเรียนต่อในสาขาเทคโนโลยีพลังงาน อยู่ประมาณสัก 3 ปี เสร็จแล้วก็ ช่วงจังหวะและโอกาสพอดีเลย ผมก็ได้กลับมาทำงานอยู่ที่เดิมอีก ก็คือกลับมาอยู่ที่บริษัท EC เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มาอยู่ฝ่ายออกแบบเหมือนเดิม ผ่านงานมาทั้งการออกแบบ ตั้งแต่พวกโรงแรม พวกอาคารสำนักงาน โรงงาน โรงพยาบาล หรือแม้กระทั่งพวก ห้องแลบอะไรต่างๆ ก็ทำงานมาหลายรูปแบบในเกี่ยวกับระบบ ปรับอากาศและระบายอากาศนะครับ ในภาพรวมแล้วผมรู้สึกว่าในแต่ละงานในแต่ละโครงการที่ผมทำเนี่ย ผมจะรู้สึกภูมิใจ ผมรู้สึกรักกับมันที่จะทำเพราะงั้นในแต่ละงานเองเนี่ยให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับผม และให้ผมได้เจอเพื่อนร่วมงานดีๆ หลายคนทำให้เราได้เก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์ แล้วมันทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ มันก็เลยกันว่าไม่ว่างานอะไรออกมาเนี่ยผมจะรู้สึกว่าแต่ละงานมันมีมุมบางอย่างที่ผม ใส่ลงไปทุ่มเทกับมันมันเลยคิดว่าภาคภูมิใจกับทุกๆงานที่เราทำเลยนะครับไม่ได้ว่าเฉพาะงานไหนเป็นพิเศษสำหรับใน ACAT นะครับจริงๆผมเริ่มงานกับ ACAT มาคิดว่าน่าจะย้อนกลับไปสัก ประมาณสัก 10 ปีแล้วล่ะครับ น่าจะตั้งแต่ปี 2556 ตอนนั้นเนี่ยก็ มีคุณอนบและคุณพิสิทธิ์ชัยนะครับ ก็ได้มาชวนผมไปเป็นวิทยากรนะครับ มานั่งพูดคุยกันว่าเอ๊ะ ผมมี ความรู้ส่วนไหนที่จะสามารถถ่ายทอดให้กับ สมาชิกในสมาคมได้บ้าง ก็พูดคุยกันแล้วก็ผมก็เลยตกปากรับคำไปเป็นวิทยากรให้กับ สมาคม ACAT มาประมาณ 10 ปีแล้วครับ สอนในหลักสูตร อบรมวิศวกรระดับกลางและระดับสูงให้กับสมาคม ACAT นะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสเป็น กรรมการของสมาคมในปี 2562 ถึง 2563 ด้วยนะครับผมมองว่าจริงๆมันเป็นความท้าทายของวงการปรับอากาศนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วณตอนนี้เองทุกคนคงตระหนักดีว่าสิ่งที่มันกระทบกับเราไม่ว่าจะเป็นสภาวะ climate change การแปรเปลี่ยนสภาวะภูมิอากาศของโลกต่างๆมันเริ่มรุนแรงมากขึ้นทุกปีถ้าเรามองย้อนกลับไปอีกมองลึกลงไปอีกเราก็จะพบว่า เราในวงการวิศวกรรมปรับอากาศเนี่ยนะครับในอาคารหนึ่งๆเนี่ยเรามักจะพบว่า ประมาณสัก 60% ของการใช้พลังงานเนี่ยมันมาจากระบบปรับอากาศที่เราออกแบบไปเนี่ยเมื่อมากกว่า 60% มาจากระบบปรับอากาศหมายความว่าอาคารเนี่ยก็ต้องใช้พลังงานเยอะใช้ทรัพยากรของโลกมาเยอะซึ่งก็เป็นต้นเหตุหลักๆในการที่จะทำให้เกิดไอ้สภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปนี่แหละครับเป็นความท้าทายเราก็คือว่าทำยังไงเราถึงจะช่วยในการ ลดภาระการใช้พลังงานลดภาระการใช้ทรัพยากรธรรมชาติพวกนี้ ให้กับโลกใบนี้ให้ได้มากที่สุดนะครับเราควรจะมีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับเรียนรู้จากประสบการณ์ในการทำงานเพื่อพัฒนาตัวเองแล้วเพื่อให้งานของเราเนี่ยออกมาดีขึ้นเรื่อยๆนะครับงานของเราเนี่ยไม่ใช่ว่าทำเฉพาะตัวเราเองหรือเฉพาะบริษัทที่เราทำงานอยู่ด้วยมันหมายถึงว่าถ้าเราทำงานออกมาได้ดีนะครับมันก็คือ เป็นการช่วยในสังคมช่วยประเทศชาติหรือแม้แต่ ในระดับโลกด้วยกันโดยเฉพาะในยุคนี้นะครับอย่างที่บอกว่าไอ้สภาวะความยั่งยืนของโลกในการออกแบบยังไง ให้มันสอดคล้องให้มันลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะแอร์ที่ใช้พลังงานได้เยอะๆเนี่ยทำไงให้มัน ใช้พลังงานได้น้อยลงนะครับอันนี้คือความท้าทายนะครับแล้วก็จะอยากจะฝากไว้กับทุกคนในเรื่องนี้นะครับ